หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บริษัทในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือตลาดทางเลือกในการระดมทุนระยะยาวของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สามารถเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยความโปร่งใส มีการกำกับดูแลกิจการที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม แม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ประเทศไทยเจอวิกฤตเศรษฐกิจทั้งจากในประเทศและต่างประเทศรุมเร้า แต่ตลาดหุ้น เอ็ม เอ ไอ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ บริษัท การันตีจากปริมาณการซื้อขายถึง สามพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และเชื่อว่าในปีนี้จะมีบริษัทให้ความสนใจเข้าจดทะเบียนอีกไม่น้อย เพื่อหนุนโอกาสขยายกิจการต้อนรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยได้รับการยอมรับนะครับ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บริษัทนะครับ และจะเพิ่มเข้ามาอีกประมาณปีละ ยี่สิบ บริษัทนะครับ ก็ตอนนี้ต้องเรียนว่าทั้งผู้ประกอบการนะครับ ก็สนใจที่จะขยายธุรกิจนะครับ โดยการที่จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียน เนื่องจากว่าเรามีทั้งประเด็นของเรื่องการขยายธุรกิจไป เอ อี ซี นะครับ เรื่องของธุรกิจที่ต้องการเงินทุนมาขยายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าประมาณ ยี่สิบ บริษัทเนี่ยต่อปีเราคงได้เห็นตามเป้าที่เคยให้ไว้ว่า ห้า ปีเราจะเห็นบริษัทใน เอ็ม เอ ไอ เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บริษัทก็น่าจะเป็นไปได้ตามที่วางแผนไว้ครับ
กลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจและรอเวลาเปิดตัวเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มตลาดหุ้น เอ็ม เอ ไอ นั้น ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เปิดเผยว่ากลุ่มธุรกิจที่คาดว่าจะเข้ามาจดทะเบียน จะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น ทั้งพลังงานรวมถึงโลจิสติกส์
ที่น่าสนใจและเข้า เอ็ม เอ ไอ ปีนี้ก็จะมีพลังงานนะครับ ตอนนี้มี หนึ่ง บริษัท เดี๋ยวจะมีอีก หนึ่ง บริษัทในเข้าในช่วงปีหลังนะครับ มี sector ของโลจิสติกนะครับ ซึ่งจะมีประมาณ สาม บริษัทที่จะเข้าจดทะเบียนนะครับ ที่เหลือจะเป็น industry นะครับ แล้วก็บริการ service นะครับ รวมๆทั้งหมดนะครับ ประมาณ ยี่สิบ บริษัทที่จะเข้า
สำหรับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อบริษัทจดทะเบียนใน เอ็ม เอ ไอ ค่ะ เพราะต้นทุนถูกลง แม้จะมีหลายบริษัทอยู่ในกลุ่มพลังงาน แต่เป็นลักษณะของธุรกิจผลิตไฟฟ้าและพลังงานทางเลือก ซึ่งได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันผันผวนไม่มากนัก ในสายตานักลงทุนอาจมองว่าหุ้นที่อยู่ในกระดาน เอ็ม เอ ไอ มีความเสี่ยงมากกว่าหุ้นที่อยู่ในกระดานเซ็ต เนื่องจากมีความผันผวนของผลกำไรมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ข้อดีของหุ้น เอ็ม เอ ไอ คือมีกำไรขาดทุนสลับกันไปในทุกไตรมาส ซึ่งจะไม่เกิดกับหุ้นขนาดใหญ่ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ นักลงทุนจะต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูง การดูเพียงแค่ค่า พี อี Ratio อย่างเดียว คงจะช่วยตัดสินใจไม่ได้มาก ต้องศึกษาคลุกคลีข้อมูลของบริษัทอย่างแท้จริง เพื่อดูศักยภาพและอัตราการเติบโตของบริษัทในอนาคตว่าจะดีจริงหรือไม่